ออกมาแล้วเกียกนำเดตาม
โอ้เกียร์พาทัวร์ลายนอกเลย
โอ้ยลงลึก เอาแล้ว
เดี๋ยวรอดูทรงอยู่ครับเริ่มขยับ
ก็เรียกว่า เดรู้แล้วครับว่าเกียกไปเต็มครับเดก็ต้องไล่ให้ได้
แม่ ดาวิเดคุมเกมได้ดีครับไม่ปล่อยให้หนีไกลครับแล้วรอจังหวะท้าย
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ดาวิเดเข้าแทนครับโอ้ย
ตรงนี้นี่เป็นจังหวะผิดพลาดของเกียกครับ
เป็น over angle ของเกียร์ครับ
โอ้โห
แล้วเดย์ต้องหยุดครับต้องยกครับพอยกปุ๊บรถมันสกรูเข้ากำแพงเลยครับ
ครับ แม่ อาจารย์ปรบมือให้กับเดรครับ มาดูกันอีกครั้งครับนี่ครับเกียร์เข้าลึกเลย ออกมาก่อนตรงนี้ครับเดรก็พยายามตามมา ประกบให้ได้ครับตรงนี้เกียร์ทำได้ดีครับเดรก็เช่นกัน มาในโค้งที่สามครับเกียร์เข้าซอยไปเดพยายามที่จะตามประกบ มาถึงทางตรง ตรงนี้ครับยังทำได้ดีทั้งคู่ครับ เดพลิกมา แล้วก็รอครับดึงเบรกมือรอเลยครับแต่ว่าโอ้โหเกียร์นี่ over angle ไปหน่อยครับทำให้เดต้องเบรกครับท้ายเข้ากองยางไปหน่อย